Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
อันนี้ นี่
นี่อูโน่
อุ้ย ไม่มีอ่ะเอาใหม่ใหม่ ก็ไม่มี
อูโนวิน
เฮ้ยบรีนั่นเสียงรถไอติมนี่นา ไปดูกันเร็วไปไปบรีรถไอติมจริงด้วยเดี๋ยวเราลงไปซื้อกันเถอะ
เฮ้ย โอเคค่ะ อุ้ยรถไอติม ซื้อไอติมหน่อยค่ะ เฮ้ยช่วยด้วยนี่แกเป็นใครอ่ะ เฮ้ยพี่เคส
อะไร
ก่อนนะ นั่นมันไอศครีมแมนนี่นา เฮ้ยมันกำลังลักพาตัวมามีไป เราต้องช่วยมามี ไป พี่เคสเร็ว พี่เคสเข้าไปเลย เฮ้ยนั่นไงมามี มามีโดนล็อกตัว แล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งด้วยพี่เคสเราทำยังไงดีอะ
พี่เคสก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้เงียบก่อน เฮ้ยบรีไอศครีมแมนมันไปแล้วอะงั้นเราลองหาวิธีช่วยแม่ผึ้งกันดูดีไหม
โอเคค่ะ
ไปเลย
คนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
พี่เคสมองหานะคะเผื่อจะมีอะไรช่วยมาไม่ได้
โอเคค่ะ เจอไหมบรี
ไม่เจอค่ะ
เจอไหม
ไม่มีค่ะ
บรีลองหาตรงนี้ดูดีไหม
ค่ะ
บรีไอศครีมแมน หลบตรงนี้เร็ว บรีไอศครีมแมนมันไปตรงนู้นแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาหาของที่ช่วยแม่ผึ้งกัน
โอเคค่ะ
เจอไหมบรี
ไม่เจอค่ะ เฮ้ย พี่เคสหนูเจอแล้ว
อะไรอะบรี
นี่ค่ะเชือก
ดีเลยแต่ว่าเราต้องกลับไปที่รถก่อนที่มันจะกลับมา
โอเคค่ะ
เข้าไปเลย
แถวนี้ไม่มีเหยื่อเลยไปหาที่อื่นดีกว่า
พี่เคสมันมาร้านอาหารทำไมอ่ะ
พี่เคสว่ามันหาเหยื่อรายต่อไปแน่ๆเรารีบตามมันไปเถอะ
ค่ะ
ไปแล้วบรี บรีเดี๋ยวเราแอบในโคลนก่อนเราใช้เชือกไปมัดไอศครีมแมนกันแต่ว่าเราต้องมีอาวุธเพื่อที่จะไปจัดการมัน
อาวุธเหรอคะ
ใช่
ฮะ นี่ไง เจอแล้วค่ะ
เฮ้ยบรีไอศครีมแมนมา
เดี๋ยวพี่เคสยืนล่อมันตรงนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะเอากระทะไปตีหัวมันค่ะ
โอเคบรี
เย้พี่เคสสำเร็จแล้ว มัดมาเลยค่ะ พี่เคสหากุญแจค่ะ เจอแล้วค่ะ มัดมาเลยค่ะ
โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่เคสเดี๋ยวเราไปช่วยมามิกันเถอะแต่ก่อนที่เราจะไป หนูมีของฝากให้ไอศครีมแมน ถุงตอน
หมดยังมือ
อันสุดท้าย หมดแล้วไป
ไปเลย
แม่คะแม่คะตื่นค่ะ
บรี เฮ้ย เฮ้ยบรีแม่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
เรื่องมันยาวค่ะแต่ตอนนี้เราต้องหนีไปก่อนค่ะ
โอเคช่วยแม่ด้วย
ได้แล้วค่ะ
โอ๊ย
ไปเร็วค่ะเร็ว
โอเคเร็ว ปิดประตูแล้ว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะเด็กๆน้าผึ้งถูกไอศครีมแมนลักพาตัวไปค่ะ
ไอศครีมแมนเหรอ
ใช่ค่ะมันทำให้น้าผึ้งกลายเป็นน้ำแข็ง
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ คราวหน้าแม่อย่าซื้อไอติมจากไอศครีมแมนอีกนะคะ
จ้าไปเด็กๆเรารีบเข้าบ้านกันเถอะล็อกประตูด้วย ไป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 
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจ็บใจไหม ฮะผู้หญิงคนนั้นมันหนีไปได้เจ็บใจนะ